สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะฮะ วันนี้วันสบายๆที่บ้านสวนนะฮะ ผมเพชรจรัสจ้านะครับ เออ วันนี้เป็นวันที่สบายที่สุดที่สุดเลย นะ <laughs> สบายจริงๆนะ <coughs> วันนี้ ผมมีสิบอันดับพระยอดนิยมมาเล่าให้ฟัง อ่า สิบอันดับพระนิยมมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับ ที่คอมเมนต์มาในในในช่องของผมนะฮะ เพชรจรัสจ้านะครับ อ่า มีคอมเมนต์มานะฮะ ผมต้องขอขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ ที่คอมเมนต์มาตามตรงใจที่ผมต้องการเลย คือใครว่าจริงก็คือจริง ใครว่าไม่จริงก็คือไม่จริงนะฮะ แต่ นะครับ แต่ นะครับ มีแต่คำว่าแต่นะฮะ พระเครื่องนะฮะ ตั้งแต่สมัยผมตั้งแต่ผมเดินท่าพระจันทร์นะฮะ ตอนนั้นผมอายุจำจำความได้นะครับ ก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้า นะฮะ ผมยัง ปั่นจักรยานอยู่ท้องสนามหลวงเลยชั่วโมงละสิบบาท แถวนั้นจะมีตลาดพระเต็มไปหมด นะครับ <coughs> สมัยนั้นมีพระดังๆอยู่ก็มีหลวงพ่อเปิ่นนะ แล้วก็ สมเด็จวัดระฆัง ที่มีดังนะ ที่ผมเคยรู้จักตอนเป็นวัยรุ่นนะฮะ แล้วก็ อะไรอะไรรามเทพนะจุดอ่า อะไรอะไรอะไรคำคามรามเทพเลยนะฮะแต่ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลยดูไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่ มีคนสนใจคือหลวงพ่อป่น หลวงพ่อเปิ่นกับอ่า วัดระฆัง แล้วก็หลวงพ่อรอด แล้วก็หลวงปู่ทวดนะมีอยู่ที่สมัยนั้นนะฮะ สมัยนั้นที่ผมรู้จักนะฮะ ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่เลย อายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า ปี นะฮะ ก็ไปเดินมาจนถึง สิบสี่ ตุลานะ สิบสี่ ตุลาผมก็อยู่ตรงตรงนั้นด้วย นะ ตลาดพระเออวันนั้นละโอ้โหยุ่งเหยิงกระจุยกระจาย <laughs> อันนั้นผมไม่ไปพูดถึงนะฮะ แต่ตอนนี้จะมาพูดถึงว่า <coughs> พระสมัยนั้นน่ะ มีพระดังๆอยู่นะไม่กี่วัดนะจังหวัดละหนึ่งวัด จังหวัดละหนึ่งวัด วัดวัดหนึ่งก็จะมีพระดังอยู่จังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่งก็จะมีพระดังอยู่หนึ่งวัดนะฮะ แต่ที่กรุงเทพน่ะก็มีวัดระฆังมีสมเด็จ วัดบางขุนพรหมหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อเออหลวงพ่อเปิ่นนั่นแหละวัดบางขุนพรหมแล้วก็ หลวงพ่ออะไรอีกนะผมจำไม่ได้ละ <coughs> ก็มีอยู่ที่เล่นกันก็มีแค่นั้นแหละ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เคย ได้ไปเดินแล้วก็ไป แตะจับพระเครื่องอะไรอีกต่อไปเลย คือในลักษณะนั้นนะฮะแล้วก็พระเครื่องสมัยเนี้ย เกิดขึ้นมามากมาย วัดวัดไหนที่ไม่มีพระเครื่องคือวัดนั้นน่ะ เกจิอาจารย์โดยแท้จริงเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเกจิอาจารย์ที่แท้จริงอ่ะเขาจะทำพระขึ้นมาองค์หนึ่งเนี่ยเขาจะต้องให้ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ที่เป็นก้นกุฏิจริงๆเพื่อที่จะนำพาวัดนั้นเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ นะครับ อันนี้กลายเป็นว่า พระทุกพระวัดทุกวัด ทำวัตถุมงคลทุกวัดเลยแม้กระทั่ง แม้กระทั่งสำนักสงฆ์ก็ทำวัตถุมงคลขึ้นมาเพื่ออะไรครับ เพื่อเอามาพัฒนา เอามาพัฒนาวัดเอามาพัฒนาสำสำนักสงฆ์ถ้าจะคิดไปแล้วในทางโลกก็หมายถึงว่าทำเป็นธุรกิจ นะฮะถ้าพูดเป็นทางธรรมก็ถือว่าเป็น ไม่ใช่ธุรกิจฮะเป็น อนุโมทนาการพัฒนา วัดนะฮะต่างๆแต่ตอนนี้ มันเยอะแยะมากมายก่ายกองนะฮะมากมายก่ายกองเลย วัดนี้เอามาอันนี้ไม่มา เซียนพระดูอ้าวอันนี้แท้อันนี้ไม่แท้อันนี้จริงอันนี้ไม่จริงนะฮะสมเด็จวัดระฆังมีวัดที่สร้างก็หลายวัด มีหลวงพ่อที่สร้างขึ้นมาก็หลายองค์เพราะฉะนั้นเลยดูไม่ออกว่า จริงๆแล้วสมเด็จวัดระฆังมีกี่องค์ นะถ้าผมย้อนเวลาไปได้ผมจะไปถามหลวงพ่อดูว่าหลวงพ่อสร้างมากี่องค์ที่สร้างมากับมือของหลวงพ่อแต่นี้ <coughs> ผมเกิดไม่ทันนะผมเกิดพศสองพันห้าร้อยสี่ นะครับแต่ตอนนี้ สมัยนี้ กลับกลายเป็นว่าทุกอย่างมันเจริญเร็วโตโตขึ้นมาเร็วมาก ตอนนี้มีอยู่สิบอันดับพระยอดนิยมนะฮะของปีนี้เลยสิบอันดับพระยอดนิยมนะครับ อันดับที่หนึ่ง นะครับ อ่าอย่าลืมนะครับ อันดับวันที่อันดับที่หนึ่งอ่า ก็รู้อยู่แล้วทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นอะไรหนีไม่พ้นสมเด็จหลวงพ่อโตวัดระฆังนะครับ นะครับ อันนี้ตั้งแต่สมัยผมมาแล้วก็กี่ปีมาแล้วเนี่ยนะ เกือบ ผมเองก็ตอนนี้ก็หกสิบกว่าแล้วตอนนั้น มันมีมาก่อนที่ผมจะเกิดที่ผมจะ จะเกิดซะอีกคิดเอาแล้วกันว่ากี่ปีไม่ว่าก็สมควรแล้วที่จะเป็นอันดับหนึ่ง นะฮะ อันดับที่สอง อันดับที่สองก็คือ อ่า สมเด็จอะไรนะสมเด็จวัดเกตชัยโยอันนี้ก็มีมานานแล้วนะฮะแล้วก็ อันนี้ก็มีมานานแล้วสมเด็จวัดเกตชัยโยแต่ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ชั้น เอ นะฮะพิมพ์ใหญ่ชั้น เอ ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็สมเด็จ เป็น เป็นอ่า อ่าวัดพระศรีรัตนตรัยนะฮะเป็นชุดพระเครื่องพระอ่าเขาเรียกว่าพระมหาจักรพรรดิแห่งพระเครื่องนะฮะ อยู่ที่วัดศรีสัชนาลัย ปีพศสองพันสอง อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะฮะที่ที่ที่ผมจำจำได้นะฮะแล้วก็มาหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดปีสองพันห้าร้อยนี่คืออันดับสามหลวงปู่ทวดอันดับสามนะครับ อ๋ออย่าลืมบอกไว้ว่าแล้วก็ก็แล้วก็อันดับที่สี่คือสมเด็จ บางขุนพรหมนะฮะ เกศบัวตูมนะครับวัดใหม่ อะไรอ่ะอยู่ที่วัดใหม่นะฮะ แล้วก็อันดับที่ห้า อันดับที่ห้าเป็น พระเครื่องชุดพระเครื่องของหลวงพ่อเกษมนะฮะอันดับที่ห้า พระเครื่องของ หลวงพ่อเกษมอันดับที่ห้า แล้วก็ ที่ผมจำได้นะฮะ หลวงพ่อวัดเกษมแล้วก็ต่อไปนะครับ อันดับที่หก คือขุน หลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรนะฮะที่ผมจด หลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อพัดนะฮะหลวงพ่อพัดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะฮะ วัดห้วยด้วนนะฮะ อันดับที่เจ็ดอันดับที่แปดคือหลวงพ่อคูณ นะครับอันดับที่แปดคือหลวงพ่อคูณอันดับที่เก้า อันดับที่เก้าคือ รวมสมเด็จนางพญานะฮะรวมสมเด็จนางพญา ใช่ไหมเออรวมสมเด็จนางพญานะฮะอันดับที่เก้านะครับอันนี้ราคาก็หลักเหยียบล้านเหมือนกันรวมสมเด็จนางพญานะครับแต่หลวงพ่อพัดเนี่ย วัดห้วยด้วนเนี่ย อันนี้หลักแสนยังอยู่หลักแสนอยู่นะครับ <coughs> แล้วก็ยังมีอันดับที่แปดอันดับที่แปดอันดับที่แปด อันดับที่แปดคือหลวงพ่อรอด หลวงพ่อรอดอะไรนะ หลวงพ่อรอดลำพูนนะฮะหลวงพ่อรอดลำพูนพิมพ์เล็กนะครับหลวงพ่อรอดลำพูนพิมพ์เล็ก อันดับที่เก้า อันดับที่เก้าเอ่อ อันดับที่เก้าคืออะไรนะ ขุนแผนฮะพระขุนแผนพระขุนแผนเอ่อพลายกุมารเทพปี ปีหนึ่งห้านะฮะอันนี้อยู่ที่ประมาณอยู่สามหมื่นกว่าบาทนะฮะ แล้วก็อันดับที่สิบ อันดับที่สิบเออเดี๋ยวนึกก่อน เอ๊ลำดับที่สิบ อันดับที่สิบอันดับที่สิบอันดับที่สิบ อันดับที่สิบหลวงพ่อ อันดับที่สิบชุดเออชุดพระเครื่องของหลวงพ่อเกษมอันดับที่สิบนะฮะ อันนี้ถ้าอันนี้ผมที่ผมจำได้นะฮะมีสิบอันดับอาจจะสลับตำแหน่งกันบ้างอะไรกันบ้างกันฮะอันนี้ผมก็ ที่เท่าที่ศึกษารู้มานะฮะนะครับแล้วตอนนี้ผมจะมาบอกด้วยว่า พระ ในประเทศไทยเนี่ย สร้างพระเครื่องขึ้นมา ทุกวัดจะต้องมีพระเครื่องหมด ดูครับดูยังไงว่าเป็นของจริงของของแท้ อย่าพูดอย่างนี้ดีกว่าฮะมันถือว่าลบหลู่อ่าลบหลู่พระพุทธศาสนาลบหลู่ พระเครื่องที่จิตใจ ที่เราเคารพนับถือกันนะฮะ <coughs> ดูยังไง นะครับว่า พระองค์นี้เป็นของวัดนี้พระองค์นี้เป็นของวัดนั้นพระองค์นี้วัดนั้นเป็นคนสร้างทั้งๆที่เป็นพระ สมมุติ วัดระฆังวัดระฆังเนี่ยมีคนสร้างหลายวัดจะดูยังไงว่าวัดนู้นสร้างวัดนี้สร้างนะครับ นั่นคือหนึ่ง นะครับ เราดูไม่ออกหรอกครับ บอกตรงๆเลย ใช่ไหม ถ้าเราสมมุติฐานดูถ้าวัดเก่าแก่ ถ้าวัดไหนเก่าแก่มากที่สุด นั่นแหละคือพระที่ เกจิท่านเดินไปในป่าเดินไปเดินนู่นท่านก็เก็บเอาว่านเอานู้นเอานี้เอานั้นเอานั้นมาผสมกันแล้วก็สร้างขึ้นเป็นพระ เราก็ดูเนื้อพระได้ แต่พระสมัยนี้มันเป็นพระสมัยใหม่ มีเนื้ออะไรมากมายไก่กองแต่พระสมัยนั้นมีเนื้อดิน กับเนื้อพวก พวกว่านพวกรังผึ้งพวกชันอ้อยพวกอะไรพวกนี้ นะครับ เนื้อดินกับเนื้อนี้ เนื้อดินกับแล้วก็พวกเนื้อว่านเนื้อรังผึ้งพวกอะไรพวกนี้ที่เอามาหลอมให้มันเกิดความเหนียวหนึบขึ้นมาแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นองค์พระ ฮะ แล้วอันดับที่สอง ดูยังไงที่ว่าจริงหรือไม่จริงดูรูปพรรณสันฐานอ่าโอเคอันนี้ของใหม่อันนี้ของเก่า ของใหม่ก็จะเป็นวัตถุวัสดุใหม่ๆพวกปูนพลาสเตอร์พวกอ่าอะไรอะ พวกเรซินพวกอะไรทั้งหลายเอามาผสมกันอันนี้ดูได้นะครับ แต่อย่าบอกว่าพระจริงหรือพระเก๊นะครับถ้าพระจริงหรือพระเก๊เนี่ย ผมพูดได้เลยว่า เซียนเขาจะไม่พูดกันอย่างนี้ นะฮะนอกจากเซียนใหม่ๆเท่านั้นที่ว่าอันนี้เก๊อันนี้จริงอันนี้ปลอมอันนี้ไม่ปลอมแต่พระจริงๆแล้วไม่มีปลอมฮะ เหมือนกับก้อนหินเนี่ย คุณหยิบขึ้นมาก้อนหนึ่งเนี่ย คุณว่าของจริงหรือของปลอม นะอย่าหัวเราะนะครับ ก้อนหินก้อนหนึ่งเนี่ยฮะ คุณบอกว่าอ่ะของจริงอ่ะของจริงปุ๊บผมหยิบขึ้นมาอีกก้อนหนึ่ง ในลักษณะมันมันไม่เหมือนกันเนี่ยอ่ะ อ่ะไม่เหมือนกันนะ ลักษณะไม่เหมือนกันแล้วคุณรู้ไหมว่าอันนี้เป็นของจริงหรือของปลอมอ้าว ทั้งๆที่มันเหมือนกันคือก้อนหิน พระก็คือพระเหมือนกันก้อนหินก็ก้อนหินเหมือนกัน คุณจะมาบอกว่าอันนี้เก๊อันนี้ของเก๊อันนี้ของจริง ฮะ อันนี้ราคาแพงอ่ะราคาหลักอ้าวสิบล้านยี่สิบล้านอันนี้ราคาหลักสองบาทสามบาทร้อยบาท ฮะคุณเอาอะไรมาวัด <laughs> เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเออคุยกันนะอ่ะคุณเอาอะไรมาวัดคุณเอาอะไรมาดูว่าอันนี้ของจริงอันนี้ของเก๊อ่ะ ทั้งๆที่มันเป็นก้อนหินเหมือนกัน พระก็พระเหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าว่า คุณชอบหรือไม่ชอบเท่านั้น คุณชอบที่จะบูชาหรือเปล่าคุณชอบที่จะ รักรักองค์นี้หรือเปล่า มันอยู่ที่ใจของเราอะเราชอบหรือไม่ชอบแต่อย่าบอกว่าอันนี้เก๊อันนี้จริงไม่ใช่ อันนี้ร้อยบาทอันนี้สิบล้านไม่ใช่นะฮะ คิดดูดีๆนะฮะ พระทุกองค์นี่ของแท้ทั้งหมดมันอยู่ที่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบ นะฮะ เซียนพระทุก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 คนเลยนะฮะเขาไม่พูดหรอกครับว่า อันนี้ของเก๊อันนี้ของไม่แท้อันนี้ของจริงอะถงเอาอะไรมาวัดครับ คุณเอาอะไรมาดูว่า อันนี้จริงอันนี้ไม่จริงอันนี้แท้อันนี้ไม่แท้ทั้งทั้งที่วัดทุกวัดน่ะเป็นคนผลิตออกมา ก็เป็นของวัดทั้งนั้นอะไรที่เป็นพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นเนื้อสำริดเนื้อผงเนื้อดิน นะของแท้ทั้งนั้นครับ ไม่มีพระเก๊หรอกครับ พระเก๊ก็คือพระ ที่ ไม่ได้บวชนะฮะแต่ห่มผ้าเหลืองแล้วออกไปบิณฑบาตนั่นคือพระเก๊ตำรวจเขาถึงได้จับเข้าคุก ถามหน่อยว่าพระเก๊ตำรวจจับเข้าคุกได้ไหมครับ <laughs> เพราะฉะนั้นตำรวจจับเข้าคุกไม่ได้ครับพระเก๊ถูกไหมครับ พระที่วัดผลิตออกมาเนี่ย ทำออกมาเนี่ยเพื่อที่จะหาให้สาธุชนทั้งหลาย ได้เคารพบูชานำเงินอันเนี้ยไป สร้างพัฒนาสำนักสงฆ์ พัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรือง เพื่อพระพุทธศาสนา เราจะได้ ไม่หายไปจากจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ ถูกไหมครับ อย่าลืมนะฮะอินเดียก็ศาสนาพุทธ จีนก็มีศาสนาพุทธ พม่าก็ศาสนาพุทธลาวก็ศาสนาพุทธอย่าลืมนะครับ คำว่าเลิฟเนี่ย นะและคำว่า ความศรัทธาในใจเราเนี่ย ทุกอย่างฮะพระทุกองค์ที่เขาผลิตขึ้นมาคือ อยู่ที่ใจเราทั้งนั้นนะครับ แล้วอย่าลืมนะฮะ ถ้าไปดูพระที่ไหนก็แล้วแต่ บอกคำเดียวเลยว่าของแท้ของจริงนะครับ แต่ผมไม่ชอบ แต่อย่าไปบอกว่าอันนี้ปลอมอันนี้เก๊นะฮะ คุณนั่นแหละครับจะลำบาก นะครับ เซียนพระนะครับผมต้องกอบขอบขออภัยในเซียนพระด้วยนะครับ นะฮะ นะ <laughs> ผมปีนี้ หกสิบกว่าแล้วครับ ผมก็ไม่ใช่เซียนพระอะไรมากมายนะแต่สนใจมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ห่างหายออกไปแต่จะมาพูดในครั้งนี้ว่าเซียนพระ ต้องไม่บอกพระเป็นเก๊ เซียนพระต้องบอกว่าเป็นพระแท้ทุกองค์ เข้าใจตรงกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ